But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหัดอ่านมังงะเรื่องเส้นทางสู่สรวงสวรรค์ตอนที่ สี่สิบ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง QZweeTminT ด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ เจ้าคิดเกี่ยวกับผลที่จะตามมาหรือไม่ บางคนมีผลที่จะตามมานั้นเป็นหมื่นเท่าเลวร้ายยิ่งกว่าข้าเจ้า แต่เราได้ทำสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว ข้าอยากจะขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของเจ้าที่ยอดเขายอดดาบ แม้ระดับทะเลที่แตกสลาย หากไม่ตรวจสอบเจาะจงด้วยการหยั่งรู้ ก็หาเราไม่พบ อะไรคือสิ่งที่เจ้าจะพูดในตอนจบหรือ ข้าต้องการจะพูดว่า เจ้าไม่ควรจะอยู่ใกล้ข้ามาก เชือกดาบไม่ดีเท่าดาบบินราคาถูก เจ้าต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยสิ่งนี้หรือ นี่มันไม่ใช่เชือกดาบธรรมดา ไม่สามารถทำลายได้ เจ้าลาเย่เออ หือ เจ้ารู้ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างระดับของเจตจำนงที่สืบทอดกับระดับไร้พ่าย ดาบบินสามารถเก็บไว้ในเม็ดยาดาบไม่เพียงเพื่อความสะดวกเท่านั้น ไม่ดีแล้ว ที่สำคัญกว่านี้ ยาพานของเจตจำนงดาบ ข้าไม่รู้ว่าเชือกดาบนี้เป็นสมบัติประเภทไหน แม้จะทำลายไม่ได้ก็ตาม แต่เจ้าเป็นเพียงระดับของเจตจำนงที่สืบทอด และเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส นานแค่ไหนที่เจ้าจะสามารถรั้งข้าไว้ เส้นทางสู่สรวงสวรรค์ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ดาบถูกเขายกเลิก เชือกดาบถูกปิดกั้น ข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าต้องการที่จะทำลายดาบของข้าโดยใช้รูปแบบหมัดระดับเริ่มต้นหรือ เออ ถึงขอบเขตนี้เท่านั้นหรือ ตราบใดที่เจตจำนงดาบของข้าเพียงพออะมันเป็นไปได้ยังไงกัน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเจตจำนงของดาบจะตามไม่ทัน เจ้าลาเย่ เออฮ่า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 เชือกดาบที่คอได้คลายลง ตามคาดเจ้าลาเย่เจ้าบังคับให้ข้าอับอายมาก น่าเสียดายยังฆ่าข้าไม่ได้ด้วยวิธีนี้ หืม ฝ่ามือที่โผล่ออกมาจากความมืดเป็นของจิงจิ๋ว จิงจิ๋วได้ตัดคออาจารย์ซั่วภายในพริบตา อาจารย์ซั่วได้ตายไปโดยไม่ทันรู้ตัว ศีรษะของเขาได้ตกลงมาบนพื้นจบไปแล้วนะคะ ตอนที่ สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นะคะ อีกไม่กี่ตอนก็จะชนอิงแล้วเนาะ ก็เลยรีบๆที่จะแปลแล้วก็ให้มันชนอิงจะได้ เอ่อ ไปแปลเรื่องอื่นด้วยนะ แล้วก็ลงเรื่องอื่นที่ยังค้างๆอยู่เนาะ ยังไงก็ถ้าเสียง Sound Effect หรือว่าเสียงพากย์มันดังไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ช่วยเบาๆกันหน่อยในเครื่องก็ได้เนาะ พอดีว่าเวลาอัดเนี่ย เอ่อ เราลงระดับเสียงเดียวกันหมดเลย แต่เวลาพออัปโหลดแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดังมันเบาเองเนาะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่อง QZweeTminT ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ